Yet to come การกลับมาสู่แสนอบอุ่นละมุนหัวใจที่เหล่าอาร์มี่ต่างรอคอย โดยใน MV นี้ก็ได้มีความหมายซ่อนอยู่มากมายให้เราได้หวนคิดถึง วันนี้ทัดดาว Channel จะพาทุกคนมาร่วมกันคิดวิเคราะห์ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใน MV นี้กันบ้างค่ะ หากทุกคนมีข้อคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์คุยได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ขอเกริ่นก่อนนะคะว่า MV ของ BTS มีหลากหลายมาก พวกเราจะพูดเน้นเกี่ยวกับ MV นี้เป็นหลัก และจะเชื่อมโยงส่วนของ The Most Beautiful Moment นะคะ มาเริ่มกันที่ฉากแรก เราจะเห็นจองกุกนั่งอยู่กลางทะเลทราย และใช้มือส่องมองออกไป ถ้าส่องมองนี้ก็มาจากเรื่องราวในส่วนขยายของ The Most Beautiful Moment ค่ะ โดยเป็นฉากที่จองกุกมองทะเลเพื่อคิดถึงช่วงเวลา และผ่อนคลายปัญหาที่เจอมานั่นเอง ซึ่งสิ่งที่จองกุกมองไปเห็นใน MV นี้ ก็คือวง BTS ในชุดสีขาวนั่งอยู่แทน ซึ่งตำแหน่งการนั่งในมุมแบบนี้ก็คือฉากเดียวกันกับใน MV Just One Day เพลงที่มีความหมายสื่อถึงการอยากอยู่กับใครสักวันเดียวก็ยังดี การที่จองกุกส่องไปและเห็นพวกเขาใน MV นี้ อาจจะหมายถึงการที่พวกเขากำลังไขว่คว้าหาใครสักคนเป็น safe zone ให้อยู่นั่นเอง แล้วในฉากต่อมาเราจะเห็นรถกระบะวิ่งตรงเข้ามา ซึ่งรถกระบะนี้ก็มาจากใน MV Run และคนที่เป็นคนขับรถกระบะนี้ก็คือจิน ความสำคัญของรถกระบะคันนี้ก็คือ เป็นรถที่พาพวกเขาหนีจากความเลวร้าย และขับพากันไปเจอแต่เรื่องที่มีความสุข ฉากต่อไปเราจะเห็นวีในชุดนักเรียนพร้อมกุหลาบในแจกัน ซึ่งชุดของวีจะมีโลโก้ที่อกข้างซ้ายเขียนว่า ที บี ทำให้เราคิดว่าอาจจะเหมือนกับใน Just One Day ที่เขาใส่ชุดนักเรียนและมีโลโก้ BTS ตำแหน่งเดียวกัน และกุหลาบนี้ทำให้เราคิดถึงหลาย MV ของ BTS ไม่ว่าจะเป็น Just One Day Boy in Love และฉากต่อมาเราจะเห็นม้าหมุนที่มีด้านหลังเขียนว่า You Never Walk Alone ซึ่งเป็นชื่ออัลบั้มของ BTS ที่มีเพลงอย่าง Spring Day เพลงแสนอบอุ่นที่พูดถึงการเฝ้ารอใครสักคนด้วยความคิดถึง และยังนับว่าเป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่งของ BTS ที่โด่งดังมากๆมาอย่างยาวนานด้วย ต่อมาที่ฉากรูปปั้นกลางทะเลทราย รูปปั้นนี้จะเหมือนใน MV Blood Sweat and Tears ที่จินอยู่ด้วยในฉากเดียวกัน แต่ใน MV เดิม ปีกของซาตานจะเป็นสีดำและพุ่งตรงมาข้างหน้าเหมือนกำลังโอบล้อมตัวจินเอาไว้ แต่ใน MV นี้แม้รูปปั้นจะใหญ่ขึ้นแต่กลับถูกฝังไปครึ่งร่าง และปีกก็แข็งเป็นหินไปแล้ว เสมือนกับว่าเรื่องเลวร้ายนี้จะไม่มีผลอะไรกับพวกเขาอีก ฉากต่อมาเราจะเห็นจีมินในชุดเดียวกันกับ MV Spring Day เดินมาที่รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่ง และมีคำว่ายางที่สักที่ต้นคอของเขา โดยรองเท้าคู่นี้อาจจะสื่อได้ถึงสัญลักษณ์ในช่วงวันเวลาที่เป็นวัยรุ่นของพวกเขา ที่ได้ก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน ถัดมาเป็นฉากของชูก้าบนเปียโนสีแดง ที่มีทุ่งดอกไม้เล็กๆล้อมรอบ และมีผีเสื้อสีม่วงบินเข้าไปหา และมีบรรยากาศของฉากที่สดใสมาก แต่สิ่งนี้ทำให้เราคิดถึงฉากใน เอ็ม วี Blood Sweat and Tears ที่ในนั้นมีแต่ความมืดมน ตรงกันข้ามกับฉากนี้ของ เอ็ม วี โดยผีเสื้อสีม่วงนี้อาจจะสื่อถึงเหล่าอาร์มี่ที่เข้ามาทำให้ชีวิตของพวกเขามีความสุข และมีสิ่งดีๆเข้ามา ฉากต่อมาเราจะเห็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีเลข สองศูนย์สองหนึ่งเก้า ที่เป็นเลขเดียวกันกับใน เอ็ม วี Run อยู่ด้านหลัง โดยตู้นี้มีความสำคัญก็คือ เป็นเสมือนสถานที่ที่พวกเขามาอยู่ด้วยกัน และเลข สองศูนย์สองหนึ่งเก้า นี้หากเราเอามาเรียงใหม่ โดยนำเลข สอง ออกมาให้หมด แล้วกลับหัวเลข ศูนย์หนึ่งเก้า จะได้ออกมาเป็น หกหนึ่งศูนย์ ซึ่งเรียงกันได้เป็นวันที่ สิบ เดือน หก ปี ยี่สิบสอง หรือก็คือเป็นวันที่ปล่อย เอ็ม วี Yet to Young นั่นเอง ถัดมาเราจะเห็นเจโฮปในชุดแขนยาวสีเขียว และกางเกงขาสั้น พร้อมซากรถไฟด้านหลัง ซึ่งชุดของเจโฮปและรถไฟนี้ก็มาจาก เอ็ม วี Spring Day เช่นเดียวกันค่ะ แล้วหนุ่มๆทุกคนก็พากันขึ้นรถกระบะที่ทางด้านหลัง พร้อมกับท่าทางมีความสุข แล้วจีมินก็ทำท่าป้องปาก และหันมาเล่นกับกล้อง ซึ่งนี่เป็นท่าเดียวกันกับ เอ็ม วี Spring Day ต่อมาจินจะเดินมาปิดตาของวี โดยท่านี้มาจากในเพลง Blood Sweat and Tears แต่ต่างกันตรงที่ว่าจากเดิมวีเป็นคนปิดตาจิน และเมื่อเปิดตามาจะมองเห็นซาตาน แต่ใน เอ็ม วี นี้จินจะปิดตาให้วีแทน และเมื่อลืมตาขึ้นมาจะเห็นรถโรงเรียนสีเหลืองสดใส ซึ่งรถคันนี้ก็คือ คันใน เอ็ม วี No More Dream การเดบิวต์ครั้งแรกของ BTS นั่นเอง แล้วจองกุกที่เดินกางแขนก็เคยมีฉากนี้ในหลาย เอ็ม วี โดยเดินเหมือนลังเลในการเดิน เสมือนขาดความมั่นใจในการดำเนินชีวิต แต่ใน เอ็ม วี ครั้งนี้ จองกุกสามารถวิ่งกางแขนอย่างมีความสุขด้วยสีหน้าสดใสได้แล้ว ฉากต่อมาวีจะทำมือเป็นรูปกรอบรูป ซึ่งเป็นท่าเดียวกันกับใน เอ็ม วี Spring Day ในช่วงท้ายเพลง โดยในฉากนี้พวกเขาจะเข้าไปนั่งในรถไฟกัน พร้อมทั้งยังนั่งในตำแหน่งเดิมของเพลงด้วย ดูแล้วเป็นฉากจบที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลย สื่อความหมายให้เหล่าแฟนๆ หรืออาร์มี่ได้รับรู้ถึงความรักที่พวกเขามีให้ และเสมือนเป็นการบ่งบอกว่าพวกเขาเองก็ยังเป็นบังทันคนเดิม และจะทำงานให้ดีที่สุดแบบนี้ตลอดไป เหมือนกับคำว่า Yet to come ที่อาจสื่อได้ว่าวันที่พวกเขาจะบอกลากันเป็นศิลปินนั้นยังมาไม่ถึงนั่นเอง แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ เอ็ม วี นี้บ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เลย และช่วยกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Touchdao Channel ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ